พี่เสียงเพราะมากขอบคุณค่ะเมื่อกี้ไปดูใจมาค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ
คนตกบันไดค่ะ
เราจะมาดู MV ด้วยกัน
นี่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 
ปีละครั้งหนึ่ง Spotify
นี่มีคนพูดอยู่คนเดียวอ่ะทุกคน
ถ้าเกิดลงใน Spotify เนี่ยก็คือไม่ใช่ทางปังทำนะคะ
เหมือนไม่ได้มาด้วยกันเอาดีๆ
การที่จะ cover แล้วก็เอาไปเป็นตัวไปเป็นของตัวเองอีกใน Spotify เนี่ยปังรบกวนทุกคนแบนให้หน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเพลงที่ปัง cover ลงใน Spotify <laughs> สวัสดีค่ะ ตัวจริงสวยมากขอบคุณ
ใครถามยังไม่มีใครถามเลย
พี่ปังไม่อ่านนะ ไปโรงพยาบาล
เหนื่อยมาก
หมายถึงสามคนเหรอคะไปโรงพยาบาลเขาบอกให้ไปโรงพยาบาล
ไม่ไม่คนเดียวเพราะว่าเป็นคนเดียวที่มีหมวกกันน็อก
ใคร
ฉันมีหมวกคู่เธอเป็นหมวกกันน็อก
ถูกต้องค่ะ พี่เราเพียสากลให้ดูหน่อยค่ะ Let it go Let it go จบนะคะ
โอ้ย
ขอบคุณมากค่ะ งงมาดิ
งง
ไม่ได้ปล่อยให้ไม่พูดกับเขาได้ยังไงให้เขามาดู
งงดิ
เลิศมากขอบคุณนะคะ
ใช้ entertain FC ฉันอยู่
อืม
อ่ะ ฝาก entertain ด้วยหนึ่ง
สวัสดี FC หน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหว้ด้วย
บันเทิงอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
สวยมากวันนี้สวยมากแต่งหน้ากี่ชั่วโมงพูด
โอ้ย 1 ชั่วโมงค่ะ
มาได้ยังไงก่อนวันเนี้ย
เออ
ขับรถมาไง
ไม่คือตอนแรกอ่ะคุยกันไว้ว่ามาหลัง2 ทุ่ม แต่ตอนนี้กี่โมงทุกคนตอนนี้ 6:44
ไม่นะป๋องเขารีบถ่าย
อืม
นะป๋องอ่ะเออ
ไปไหนมาเนี่ยไปถ่ายงานมา
ถ่ายรายการ
ไปถ่ายรายการ
นะป๋อง
ลุงผีเนาะเล่าผีสักอย่างเนี่ยแหละ ไปเล่าเรื่องผีมา
อ่าฮะ
จริง
แล้ว
เล่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
เออ มีเรื่องจะเล่า
นอก เรื่อง
เฮ้ยเรื่องนี้น่าเล่ามากทุกคนอัดหน้าจอไว้เลยพูดเลยว่าเรื่องนี้น่ากลัว
เมื่อคืนเว้ย
ทำไมอ่ะ
เมื่อคืนประมาณตี 5ฉันก็กำลังกึ่งหลับอะหลับแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นอะ
อืม
แล้วอยู่ดีๆก็มีเพลงของ WONDERFRAME อะเปิดขึ้นมาเอง
ตื้อตื้อตื้อ
เพลงอะไรตืดตืด
ตื้อเพลงนี้แหละ Devil เนี่ยแหละ
เพลงปีศาจ ฉันนอนอยู่หลับหลับแล้วอะ
อืม
เธอทำไมถึงเปิดเนาะ
แล้วโทรศัพท์มันเปิดขึ้นมาเอง
เปิดเพลงนี้ขึ้นมาเอง
เปิดขึ้นมาเอง
โทรศัพท์เปิดเองอ่ะ
ใช่แต่ว่ามันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่เล่นเพลงนะมันคือ
เออ
เออ
เหมือนแบบ feel โปรแกรมค้างอะนึกออกปะ
เออ
แล้วเพลงเนี้ยก็ขึ้นมาตั้งแต่หัวเพลงแบบมาช้าๆคอมาเลยอะแล้วฉันก็แบบ ตื่นขึ้นมาแบบใครเปิดเพลงวะ แล้วฉันเจอ WONDERFRAME บ่อยมากช่วงเนี้ยฉันเลยความเคยชินคือแบบได้ยินทุกวันจนเคยชินนึกออกไหม
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยไม่ได้ตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน
เออเออ
อืม
แต่ว่าพอสักพักอะพอตั้งสติได้ก็ตื่นขึ้นมา
เออ
ตี 5ใครเปิดเพลง
เออแล้วมันเปิดเองเพราะว่าโทรศัพท์มันเหมือนมันปิดโปรแกรมไปแล้วปกติถ้าค้างอ่ะโปรแกรมมันต้องค้างอยู่ตรงหน้านั้น
ใช่
อื
ใช่ฉันก็เลยแบบเอาเล่นไป
ม
ดีนะขึ้นที่
แล้วมันมีท่อน
intro ถ้ามันขึ้น
ถ้าขึ้นท่อนเธอนะฉันแบบ แต่เผอิญว่าขึ้นท่อนหัวที่แบบเป็นเสียง WONDERFRAME ฉันก็แบบดีที่กึ่งหลับกึ่งตื่นก็เลยหลับต่อ
เออเออ
แล้วก็ตื่นเช้ามานึกได้ก็เลยโทรหา WONDERFRAME ว่าเล่นแล้ว
อื
โดนแล้ว
เนี่ยฉันเลยบอกว่าปังจริงๆไปทำของใส่เพลงนี้มา
ใช่เอ้ยไม่
อะ
เธอเชื่อเรื่องนี้ป้าว่าสมมุติว่าอ่ะเนี่ยเพราะเธอเป็นนักแสดงใช่ป่ะเธอเป็นดาราใช่ไหมแต่เธอสวยมากเธอมีผมผีฟูย่าแล้วอะเวลาที่เธอได้รับ เขาเรียกว่าอะไรอะเคยดูอันนี้เรื่องนึงนะ5 4 3 2 1พักก่อนเธอเคยดูหนังเรื่องอันนี้ป่ะ อยู่ตรงนี้จะรอแต่เธอ อะอุบลน่ะ เคยดูปะเนี่ยพิศวาสปะ
เราคุยเรื่องอะไรกันอยู่นะ
ทุกคน ทุกคน
เรามาโปรโมทเพลงเขาก่อน
ไม่รู้แล้วรู้แล้วแต่ว่าฉันจะบอกว่าตัวละครนั้นน่ะถูกเขียนขึ้นมาจนเขาเรียกว่าอะไรมีจิตวิญญาณ
จริงปะเนี่ย
จริงตัวละครนั้นไม่ได้มีอยู่จริงแต่ถูกเขียนขึ้นมาแล้วด้วยอะไรอย่างเออจนมีจิตวิญญาณจริงๆเขาชื่อว่าพี่บัวด้วยนะตัวละครอันเนี้ย
จนมีจิตวิญญาณ
ที่รมอะไรนะอารมณ์นะอุ้ยช่างมันเถอะ คนที่แต่งเรื่องเนี้ยเขียนขึ้นมาอันนี้เรื่องจริงมึง
โอเค
หรอ
เพราะฉะนั้นเพลงที่ Wonder Frame เขียนขึ้นมาใหม่ที่ฉันร้องก็มีจิตวิญญาณฉันถึงบอกไงว่าก็ไม่แปลกว่ามันจะมีแบบเปิดขึ้นมาหรือเปล่า
อาจจะมีจิตวิญญาณ
มาหาฉัน
โอ้ยเนี่ย
ใช่ไปหาเธอ
แล้ววันนั้นก่อนหน้านั้นเราเจอกันใช่ไหมวันนั้นเราก็อยู่ด้วยกันด้วยนะ
เขา อ่า ใช่
เออ
ใช่แล้วแบบ
หรือเธอหรือเปล่าเธอนึกถึงพวกเราหรือเปล่าเพราะว่าเธอเป็นคนเบี้ยวนัดบ่อย
<laughs>
ก็เลยมาหาฉันทางโทรศัพท์
ก็เลยมาหา ผมปู่ผมย่า
หน้าเพื่อนเชื่อมาก เพื่อนไม่ค่อยรู้อะไรหรอกคะเพื่อน อ่ะ
ทุกคนทุกคนอีกเท่าไหร่วะอีกอุ๊ยอีก10
คุณแบบ
10 อ่ะแต่12 นาที
ให้ทุกคนช่วยเปิดใช่ไหมทุกคนค่ะ
ใช่ในพรีเมียร์นะคะเดี๋ยวเราจะไปคุยกันในพรีเมียร์ในแอปแดงนะคะทุกคนค่ะ
แอปแดงคือ Wonder พิมพ์ไปว่า Wonder Frame ได้ไหม
พิมพ์ได้ค่ะ
บางทีว่า FC ฉันก็แก่แล้วก็ต้องอธิบายให้เข้าใจด้วย
อย่าไปว่าเขาแก่สิฉันตีนะ
ไม่แก่จริงๆยอมรับนะคะ แล้วก็จะบอกว่า <laughs> พิมพ์เข้าไปว่า Wonder Frame ใช่ไหม
อืม
ง่ายๆเนาะแล้วก็กดไปเดี๋ยวเพลงปีศาจก็จะขึ้นแล้วเนาะ
อืม
อีกกี่นาทีคะ
อีกกี่นาที
อีก นับเลข12นาทีค่ะ
2 นาที
เนี่ยไปบอกว่าปางเจอกันที่เชียงรายนะไม่ค่ะปางไม่ค่อยไปไหนปางชอบอยู่แต่บ้านคงไม่ได้เจอกันค่ะ
ไม่จริงทุกคนไปบ้านไม่เคยเจอหรอก
เดี๋ยวรอในบ้านแดงเรียบร้อยขอบคุณมากค่ะแก่แล้วหนึ่งนะถูกต้องแก่แต่สวยไงคะยอมรับค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอออะ
พี่ฟางขึ้นอะไรคะช่องอะไรคะแอปแดงแอปแดง
แอบแดงอะค่ะทุกคน
แอปแรงดูมค่ะทุกคน
แรงดุงเออฉันมีปัญหากับนี่นะภาษาเนี่ย
ภาษาลูเหรอ
ภาษารูฉันทำยังไงก็ทำไม่ได้แบบ
ได้เดี๋ยวอยู่กับลันชุนเนี่ยเดี๋ยวจะได้
ลุ้นชั้นอ่ะซันชุนลุ้นชั้นแปลว่าชั้น
ไม่ใช่
ใช่
อืม
อ่ะก็ได้อ่ะ
ได้ป่ะพูดได้ป่ะ
ไม่ได้แต่
โอเค
เออไม่ได้
พอจะเดาได้ว่าแปลว่าอะไร
ลงมาทำอะไร ยังไงอำเภออย่างเจ้าอำเภอเมืองเจ้าอันนี้เป็นคนที่ไหนคะคุณ
เออ
เป็นคนระนองค่ะ
มุกดา ถือว่าใต้ไหม
ใต้ค่ะแต่ว่าเออใต้
อ่ะแล้วเธอเป็นคนใต้ไหม
เป็นคนกรุงเทพ
<laughs>
<laughs>
ก็ได้กรุงเทพนะคะ
สามคนบันเทิงมากเลย
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
สองจังหวัดเป็นลูกครึ่งค่ะ
มีอะไรบ้าง
อุ้ยเป็นตะจี
<laughs> หมวกกันน็อก
เธอมีแต่คนว่าฉันน่ะดูร้ายวันนี้ฉันก็เลยติดกิฟแต่ซึ่งไม่ได้เข้าอะไรกับชุดกูเลยกูติดมา
กิฟใหญ่มากอ่ะ
ใช่กูนี่
ก็จะถามว่ากิฟอะไรวะทำไมใหญ่จัง
กิบ กิบเบลอยู่กิบเบลอยู่ได้
กิฟโมน่า
เออ
อยู่
กิฟโมอาน่าก็คือกิฟแมวเธอเหรอ
รอเจอเฟรมอ๋อเขาก็ไม่ได้ไปเชียงรายเพราะว่าไม่ได้อยู่เชียงราย
เธอทำเองเหรอ
ฮะ
จ้า
กิฟอะเหรอ
ร้องเพลงร้องเพลงฉันไม่ร้องไม่เป็นจ้า
อืม
เขาพูดอะไร
ขอโท ษ
เราเขาพูดกับใครวะ
เออเธอเขาพูดกับใครอะ
ฉันไม่ยอมทน เธอก็รู้ใช่ไหมว่าฉันไม่ยอมคน คุณ
ไหนสอนเออหน่อยเออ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 
นักร้อง หลบอะไรไม่หลบค่ะ
เออ ใช่ไหม
เออนี่แหละถูกต้อง
ไม่แต่มันไม่พออ่ะมันไม่ smooth อ่ะไหนไหนมันต้องมาจากช่องไหน
ช่องเมื่อกี้แหละ
เออ
ใช่มันจะต้องแบบว่า
อันไหนขอตัวอย่างขอตัวอย่าง
มันตอนแรกอะร้องไม่ได้เหมือนกันมันต้องใช้ระยะเวลาในการแบบว่าฝึกไอช่องไทยอะให้มันแข็งแรงมันจะได้ร้องเสียงแบบว่า
เฮ้ยมีคนบอกว่าเคยเป็นเหมือนกัน โทรศัพท์เปิดเอง
จริงเหรอ
ใช่เปิดเพลง
หรือเราต้องเปลี่ยนโทรศัพท์เอาดีๆ
โทรศัพท์เสีย
โทรศัพท์เสียเปล่า
ซื้อให้หน่อย
อุ้ย
ได้วันเกิดวันไหน
ปางช่วงนี้งานเยอะใช่ไหม
วันเกิดวันไหนเดี๋ยวหายกับวันเดอร์เฟมอะ
อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
พูดจริงไหมเนี่ย พูดจริงไหมเนี่ย
ไม่มุกดาเกิดวันไหนฉันวันเดอร์เฟมมาเกิดวันที่เท่าไหร่นะ10
26 กรกฎาคม
อืม 26นี้เลย
ใครเกิดวันที่26
ทำไม
<laughs> พูดแล้วนะ
ก็คือที่จะใกล้แล้วไงกูบอกแล้วว่า
ไม่เธอจะต้องใช้รุ่นนี้เหรอ ฮะ
ทำไมอ่ะ
เธอ
รุ่นอื่นได้ปะ
ไม่จะบอกว่าแบบเออรอ iPhone 16เธอมันใกล้แล้วอะซื้อที่เดียวซื้อพร้อม
เออ
ไม่อยากใช้ฟิปมั่งเหรอฟิปน่ารักนะเหมาะกับเธอเธอครับ
กัน
เธออยากให้อะไรเราเธอให้มาเลย
เออจริงของฟรีเราชอบหมดอะ
อืม
เหรอ
ใกล้วันเกิดเราแล้วด้วย
เกิดวันไหน
10 กันยา
โอ้ย10 กันยายนต้องนาน
วันเกิดเธอวันไหน
13 กุมภานุ่น
โอ้ยอุ้ยนานสุด
โอ้ย หลายมากสุด
นานสุด
เธอแล้วแบบมันวันดีคืนดีนางก็ทักมาหาฉันว่าเกิด10 กันยาใช่ไหมล็อกวันแล้วนะจะไปไหน
เออ
ก็เลยบอกว่ารู้ได้ไงวะ
ไม่ไปไหนหรอกมานี่แหละกินหมูกระทะ
ไป search Google มาเหรอ
ไม่ได้ search
แล้วรู้ได้ไง
เหมือนไปเจอที่ไหนไม่รู้เธอบอกว่าเธอเกิด10 กันยา
เธอไปแอบดูฉันออกรายการเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่ค่อยได้ดูนะ
ฉันน่ะดูเธอออกรายการบ่อยมากเลยนะฉันชอบมากที่เธอบอกว่าตาเธอเปลี่ยนสีได้ตามอุณหภูมินะ
ใช่เดี๋ยวเอาอะไรก็เปลี่ยนสี
อะไรอ่ะ
อ้าวอะไร
<laughs>
ไม่ใช่
เขาว่าอะไรล่ะ
มุกครับงูเขียวสีอะไร
งูเขียวสีอะไรครับ
คืออะไรอ่ะ
งูเขียวก็สีเขียวไง
งูเขียวสีดำค่ะมันเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิค่ะ
เอาเหรอ ฮะ
นี่บอกเขาไปเหมือนที่ฉันบอกแต่เขาจะอึ้งนะคำตอบ
อ่ะงูเขียวสีดำค่ะเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิค่ะ
พี่ปรางอยากได้พิกัดร้านสักค่ะ
อืม
ร้านสักมี2ที่ค่ะมีที่
ไม่ต้องจริงจังขนาด
พัทยานะคะร้านคุณลุง
แล้วก็
นั้น
กับพระราม 2ค่ะพระราม2
มันคือแนวไหน เป็นการเด้งเตือนไลฟ์ในรอบ2 ปี
โลตัสพระราม 2 ค่ะ
อุ๊ยจริงเหรอ
ใช่ฉันไม่ค่อยไลฟ์
อุ๊ยทุกคนมุกดาจะมาไลฟ์บ่อยขึ้นค่ะเดี๋ยวจะพยายามเองค่ะเออากดไลฟ์
พี่เป็นอะไรเหรอคะ
พี่เป็นอะไรเหรอคะ <laughs> แต่พี่เป็นอะไร
พี่เป็นอะไรอ่ะ
พี่เป็นอะไรอ่ะพี่ฟางเป็นอะไรคะ
เออ
โอ้โหผมยุ่งหมดแล้วเนี่ย
เออเออ
เดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวจะเดินไปดองกี้ดองกี้
เออโอเคสวยแล้ว น้อง
ดองกี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ไปดองกี้อะไรล่ะนี่เราอยู่บางนาจะไปดองกี้ทำไมล่ะ
อยากไปกินมันหวาน เนี่ยมันมีดองกี้ดองกี้ตรงเนี้
เออ
เราอยู่บางน
ย
บางนา
า
อยู่บางนาเพื่อนลากันหมด สี่วิวมาสี่เด็ดอะไรเนี่ยอยากเข้าแอปแดงค่ะชื่ออะไรคะ อยากเข้าแอปแดงต้องใช้ชื่อตัวเองสมัครค่ะ
ชื่อ ชื่อ เข้าไปในแอปแดงนะทุกคน search WONDERFRAME แล้วมันจะมีคลิปเลยค่ะเข้าไปใน channel อ่ะมันจะมีคลิปแรกขึ้นเลย
ยอยักษ์สระอูปอปา ถูกปะยูเอ้ยไม่ใช่ยอยักษ์สระอู เอาละ
ยูบเลยไปยูบเลย
แอปบอกให้หน่อยได้ไหมคะมันพูดไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่ปลื้มแล้วด้วยบล็อกอีก
เออเดี๋ยวเขาไม่ให้เพื่อนต้องแบบวอไอ้นี้ TikTok วอไอ้นี้
นี่ตอบมั่นนะเอะอะแล้วก็บล็อกเอะอะแล้วก็บล็อก
ไม่แล้วคือเธอหันมาลงฝั่งไลฟ์มุกดิ
ฮะ
ก็คือเป็นไอ้นี่เว้ยเป็นฝั่งแบบไม่พูดอะไรเลยแล้วก็เป็นเสียงเธอเข้า
พูดอะไร มุกพูดมั่งสิเนี่ย
เอ อ
Say hello to Indonesia นะคะ
ไหนไหนพูดภาษาอังกฤษสิ
ไม่รู้จะพูดอะไรอะเขินเลยอะ
อังกฤษ
Speak English
How about you please ว่างั้นอะ
ชอบพี่แสดงขมิ้นกับปูน
ขมิ้นกับหิน
ขมิ้นกับหิน
Declaration 4
ทำไมวันนี้มีแต่แบบ
ทำไมมี
มีแต่คำถามแปลก
มุกดายังเล่นละครอยู่ไหม
มุกดายังเล่นละครอยู่ไหมคะไม่เล่นแล้วนะคะจะเป็นนักร้องแล้ว
ๆเล่น
เล่นค่ะอยากเห็นมุกดาเล่นละครแบบไหนพิมพ์มาเลยค่ะ
เล่นสิ อ่านเม้นต์
นี่บอกดิ โอ้ยปวดตา
กลับมาค่ะกลับมาฝั่งนี้เหงาค่ะฝั่งนี้
ฝั่งนี้เงียบมาก
เออสวัสดีค่ะแต่ค่ะมุกดาชอบถามอะไรก็ไม่รู้ทุกคนลองเข้าไปดูดิ
เหงา เอองูอย่างงูเขียวสีอะไร
เออเนี่ยน้องบอกเนี่ยอย่างงูเขียวสีส้ม
ไม่ได้เกี่ยวกับเพลงอะนะ
เอ้ากรุ๊ปใหญ่ MV ออกวันไหนวันนี้ค่ะใกล้ละอีก
อย่างงูเขียวสีเหลือง
อีก6 นาทีทุกคนเออ
ทุ่มหนึ่ง หก
อย่างงู
ว่ะเปิดก่อน
ไม่เดี๋ยวเราต้องไปเปิดแล้วเราต้องปิดอันนี้ปะ
เออเดี๋ยวเราไปเปิดจอใหญ่อ่ะงั้นทุกคนเดี๋ยวอีกประมาณ6นาทีไปเจอกันที่แอปแดงนะคะทุกคน นะคะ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 ทุกคน
โอเคเจอกันแอปแดงนะ
ไปเจอกัน
เจอกันแอป
คะทุกคน
ค่ะแอปแดง
แดงไป
ค่ะ
ค่ะ
premiere กันค่ะทุกคนเอ้ยลืม
search ว่าอะไรนะ
โอ้ยผมยุ่งหมดแล้วเนี่ยบ๊ายบายนี่นะ
เพลงนี้ search ว่าปีศาจค่ะปีศาจ Devil
search ว่าปีศาจค่ะ
เลยปลากระป๋องตาสามแม่ครัวใช่ค่ะ
บ๊ายบายไปดูกันในนู้นนะ
หนู กดหมวกชนกัน
โทษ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 
อ๋อ
เขาถามว่าแฟนกันกี่วัน
เดี๋ยวมาบอกเดี๋ยวมาบอกเดี๋ยวมาบอก
อุ๊ย
โอ้ย
กี่วันนะ
เจ็บขามากเลย
ไม่รู้ค่อยว่ากัน
โอ้ยทำไมต้องช็อตช็อตตลอดช็อตตลอด
เดี๋ยวมาบอกนะ
ปิดยังไงปิดได้ก่อน
เดี๋ยวมีปัญหาใหญ่มาบอกตอนเนี้ยเข้าไปในแอปแดงเดี๋ยวเราไปดูเพลง
ดีดีดี เออ